ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะบอกฉันมาอย่างนี้เลยนะแกเห็นมีเหตุผลอะไรแกรู้หรือเปล่าว่าฉันไม่เป็นใครฉันไม่เป็นเจ้าฉันเป็นพระหลานหลวงแห่งแผ่นดินนี้เพราะเจ้าอายแกตายอย่างแน่นอนหัวแกจะตลอดจะบาเอาเงาหัวแกจะไม่มีทำตัวแบบนี้นะแกไม่ใช่คนดีแน่นอนถ้าเป็นคนดีแกจะไม่ทำแบบนี้พ่อแม่แกเป็นใครทำอาชีพอะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันมีชื่อว่าเสือดาวเป็นลูกขุนโจรเสือดาวที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะฉันต้องการสร้อยเส้นนี้สร้อยเส้นนี้ดูแล้วเนี่ยมีค่ามีราคาไม่น้อยเจ้าไปใช้สร้อยเส้นนี้ไปลูกน้อยซ่องโจรฉันคงจะสบายไปอีกนานแล้วเธอเป็นใครเป็นราชธิดาเป็นราชธิดาแล้วไงฮะมีอำนาจฮะมีทหารเยอะงั้นเหรอมีทหารเยอะแล้วไงฮะฉันจุดเธอมาเนี่ย
ฉันไม่ เฮ้ย ตัดลิ้น
อ๋อไอ้เหรอไอ้เอามาเอาไปเลย อุ้ยไอ้อุ้ยไอ้ว่ากูเอาไปเอาหูไม่ไอ้นะเอาไอ้
แทง
ไอ้แน่
ตายซะ
ไอ้เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะโอ้ยเอาอีกนะอายได้ไงฮะ
จีบจักแล้วไหม
แล้วจะอายอีกโอ้ย ฮะ
เอาเขาแทงตัวเองตายดาว
ไม่อายหรอ
หมดตัว
ไอ้
หมดแล้ว
โอ้ย
หมดตัวแล้ว
จะรีบไปไหนแล้วก็เถียงเขาสิ
เหนื่อยว่ะ
เดี๋ยวมันดึกไง
มันดึกอะไรล่ะ
สวยแบบนี้จะรีบตายไปไหนแล้วดูทิ้งอะไรไว้เนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมเนี่ยจับกูมาทำไมเนี่ยมึงเป็นใครกันทำไมต้องจับกูมาด้วยอะ
เดี๋ยว ใครจับมึง
อ่ะ
มึงอะ
กูไม่ได้จับมึงมึงวิ่งนำกูมา
ไม่ได้จับมาพร้อมกันเหรอ
เออ
ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับหนูเหรอ
แกผู้นี้จับมาทำอะไรป้า
หูกูก็ไม่ดีตากูก็ไม่ดีด้วยเหรอเนี่ย
สงสัยถ้าไม่วิ่งมาเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวแน่ๆฉากเมื่อกี้
แกต้องการสร้อยฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไง
ไม่มีวันหรอกฉันไม่ให้แกหรอก
ทำไมไม่มีวันเหรอ จะห้ามอะไรฉันได้ ฉันเป็นโจร ฉันจะทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
อย่านะ
สร้อยเส้นนี้เนี่ยถ้าหากว่าฉันได้ไปลูกน้องในซ่องโจรฉันสุขสบายแน่นอน
มันจะชุบสบายแน่นอน
ยังไงสร้อยเส้นนี้ก็ต้องเป็นของฉันเข้าใจไหม
อีเอามือสกปรกของแกออกไปเดี๋ยวนี้นะ บังอาจ
ทำไมฮะแตะไม่ได้เหรอฮะ ทำไมทำไม
โอ๊ย เธอไม่เล่นตับเดิมฉันเหนื่อยนะรู้หรือเปล่า
ฉันไม่ชอบกินตับ ฉันไม่ได้ตับเดิม
อะไร มึงกินทำไม หาที่เจ้าว่าตื่นขึ้นมามึงทำไงเนี่ย
กี้ทำไมเนี่ย
ก็กินเหมือนน้องปอย
กูยังไม่ได้จับมึง
เอามึงไม่ได้จับเหรอ
ไม่ได้จับ
เอาใครวะน่ะ
เขาจะกรี๊ดดังหน่อยนะ
ใครจับ
ทำไม
ก็เขาไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะ
เล่นไปพระเอกสอนรามอย่ามายุ่งกับหูฉัน
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ทำไม
ยุ่งกับฉันนะ
จะยุ่งไม่ได้ก็ฉันเป็นโจร
เอ้ย
ไหนดูหน้าตาดิ
ทำไม ไอ้มือสกปรก อี อย่าแหยง
ยังไม่ได้จับอะไรเลย หน้าตาก็ไม่ได้แย่นี่ ก็ดีเหมือนกัน ไหนๆก็ฉุดมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อะไร
ฉันคุณโจรเสือดาว ฉันจะปล้นสวัสดเธอ <laughs> ทำไมฮะ
โอ้ขาก็ดิกกระดิกกระดิก ตายยากด้วยตัวนี้ หายที่เป็นปลาช่อนเลย เจ๊เป็นไรเจ๊ ร้องทำไมแก
ก็บอกว่าจะเปิดสว่าง
อ๋อกลัวโดนปล้นสวัสด เจ๊ฟังผมนะ ผมเนี่ยไม่ทับทางตะป๊อก
ทำไมล่ะเธอ
อนุญาต
อะไร เห็นไหม
ว้าว
โคตรแฟร์โคตรแฟร์เลยว่า
Amazing
อนุญาตสิ
อนุญาตทำไมอ่ะ
ก็เมื่อวานน้องไม้เฟซหาเขา
เฮ้ย
ลืมน้องเทแล้ว
แหม
น้องเทโดนเทแล้ว
อย่านะ
ทำไม
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
เตรียมตัวเป็นเมียฉันได้นะเข้าใจไหม
ไม่ ฉันไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตให้จะทำไม
จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูป่าเปื้อนโจรป่า
รู้จักฉันน้อยไปแล้ว
จะไร เงาหัวถ้าทราบปัญหา เพราะรู้ ว่าข้าเป็นใคร
ไม่ได้ธิดาคนดี
จับได้ทุกวี่วัน
อย่าทำเป็นเยเป็นยวน คืนเล่นลิ้นมาตีรวนมาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกสภาพ
ฉันไม่รู้เงาหัวตัวเองเลย
ผ้าให้เป็นผี
ผมมันขาด
<laughs> ถ้าไม่หยุด จู้จี้ กวนใจ
อย่าบอกว่าอย่าเข้ามาเลย
โอ๊ย
โอ้โหตัวตบบ้องหู ไอ้ดาว
โอ๊ย
โอ๊ย
ไอ้ดาว
ฮะ
ไอ้ดาว
ฮะ ฮะ ก็พูดดังๆสิ ไม่ออกเสียงจะได้ยินไหมเนี่ย
เอาเล่น เล่นมันจะได้ดูว่าเอ้ยมึงหูอื้อจริงๆไงคนดูเขาได้นี่จินตนาการตาม
ฮะ
เอา หูอื้อไปจริงๆเลย
จะตบบ้องหูเลยเหรอนี่
อย่านะ
เอายังไงเอาตรงไหนนี่โอ้โห
เฮ้ย
ดวงกล่องดวงใจ เป็นไงบ้างวะความรู้สึกไอ้ดาว
เป็นการหลอกล่อเว้ย
สนุกเนื้อแต่เข่าอะไรวะ
เป็นการหลอกล่อเว้ย
เขาหลอกมึงไง
โอ๊ย
เป็นไง ทำไมเสียงเล็กเสียงน้อยจังล่ะ
เฮ้ย
ดูเขา
อะไรวะเนี่ย
บังอาจ แกจับเตียฉันเหรอ
อะไรเอ้ย เอ้ยทำอะไรเอ้ย เอ้ย ไปไปเอ้ย
โอ้ย
โอ้
มึงไปดูดกล่องใหม่ไป
กูกำลังเพลินเป็นไงบ้างวะความรู้สึก
หมด หมดแล้วพรหมจารีกู
ได้ มึงต้องจูบเขาให้ผู้หญิงมาจูบได้ไงล่ะ
มึงเอาจูบปะเนี่ย
จูบเขาสิ
มึงไปจัดการเจ๊คนนั้นนี่
ผมไม่เอาอะ
ไปนี่
ป้า